ฮัลโหล สวัสดีครับ เด็กๆครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกทีใน Ep 11 นะครับ ทีนี้ Ep 11 เรามาต่อนิดนึง สมมติว่ามันออกมาบอกว่านะครับ จงเขียนจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของ a บวก bi นะครับ สมมติว่ามันออกมาบอกว่า cos 18 องศาบวก i sin 18 องศาคูณกับ cos 12 องศาบวกกับ i sin 12 องศา ถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้เราไม่เคยเห็นถูกไหม แล้วเราจะตีความว่ายังไงดี อ๋อ ทีนี้เราก็เลยมาคิดว่าถ้าตัวนี้เป็น z1 ถูกไหมลูกครับ นี่คือ z1 นี่คือ z2 วงเล็บคูณกันแบบนี้แปลว่าที่รักได้ตัวนี้คือ z1 คูณกับอะไร z2 ดังนั้นลูกก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ r1 r2 แล้วก็ cos เซตาลูกคืออะไร เซตา1บวกเซตา2แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับ i sin เซตา1ลูกบวกกับเซตา2แบบนี้ก็ได้ถูกไหมครับลูกครับโอเคนะ ก็ถ้าเป็นรูปแบบแบบนี้ก็อย่าตื่นตกใจนะครับ มันแค่กำหนดไม่ได้กำหนดว่า z1 เท่ากับอะไร z2 เท่ากับอะไรนั่นเองโอเคนะครับ กรณีแบบนี้ลูกก็บอกว่าเป็นการคูณกัน ดังนั้น ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับนะครับ r ของที่รักเป็น 1 กับ 1 ใช่ไหมครับ ลูกก็จะได้ออกมาเป็น cos 18 cos 18 องศานะครับ บวกกับ 12 แล้วก็บวกกับ i sin 18 องศาบวก 12 องศานะครับ ลูกก็จะได้ cos 12 บวก 18 ลูกคือเลขอะไรครับ 30 องศาบวกกับ i sin 30 องศา cos 30 เท่ากับ รูท3ส่วน2บวก i ส่วน 2 ถูกไหมครับ ตัวนี้คืออะไร 1 ส่วน 2 คูณกับ i ได้ i ส่วน 2 ลูกก็จะได้ออกมาเป็นรูท3บวกกับ i ส่วน 2 นะครับ โอเค ข้อ 1 ผ่านไป โอเคนะครับ ง่ายมากนะ ต่อไปข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 คล้ายๆกัน ข้อที่ 2 คือข้อที่ 96 นะครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า3 cos 60 บวก i sin 60 องศา cos คูณกับ cos 120 บวก i sin 120 ถูกไหม ตัวนี้คือ r 1นะครับ ตัวนี้ r 2ก็เท่ากับ 1 r 1เท่ากับเลข 3 ถูกไหม จับคูณกันเหมือนกันเอาเซตาบวกกันนะครับ ลูกก็จะได้บอกว่าเท่ากับ3คูณ1ใช่ไหมครับ แล้วลูกก็คูณกับ cos เท่าไหร่ 60 บวกกับ 120 บวกกับ i sin 60 บวกกับ 120 องศา โอเคนะครับ ดังนั้นลูกจะได้ 3 1 เป็น 3 ตัวนี้ลูกบวกกันเป็น cos เท่าไหร่ 20 บวกกับ 60 120 บวกกับ 60 เป็น 180 องศา บวกกับ i sin 180 องศา โอเคนะครับ ทีนี้เหมือนที่น้าคุยนะครับ 180 ตัวนี้คือลบ1กับ 0 แปลว่า cos ลูกเท่ากับอะไร ลบ1แล้วตัวนี้ลูกเป็น 0 ลูกได้เท่ากับลบ3โอเค ง่ายไหมครับ หรือบางคนอาจจะมองในโจทย์ว่าตัวนี้เป็นลบ3บวก 0i ก็ได้เนาะบางคนก็ออกข้อสอบมันแล้วแต่ว่ามันจะให้ออกมาแบบไหนนะครับ มีค่าเท่ากัน0คูณอะไรก็ได้เท่ากับ0มีค่าเท่ากับลบ3โอเคนะครับ ต่อไป ข้อ 97 นะครับ 97 มันจะเป็นตัวนี้คือ r1 ละ r1 เท่ากับ 5 r2 เท่ากับ 4 ถูกไหมจับคูณกันปกติเอาเซตาบวกกัน ลูกก็จะได้ออกมาเป็น 5 คูณกับเลข 4 แล้วก็คอสอะไรครับ80 องศาบวกกับ 70 องศาบวกกับ i sin 80 องศาบวก 70 องศา ใครคิดเร็วเด็กๆคิดในใจก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ ดังนั้นลูกจะได้ออกมา 5 4 20 ลูกได้คอสเท่าไหร่ 150 องศาบวกกับ i sin 150 องศา โอเคนะครับ150 นี่คือ 30 ตก quadrant ที่อะไรนะ quadrant ที่ 2 นะครับ quadrant ที่ 2 แกน x เป็นลบแกน y เป็นบวกนะครับ ลูกก็จะได้ออกมาเป็น 20 cos 30 ลูกคือ root 3ส่วน2ใช่ไหมลูกก็แกน x ลูกเป็นลบลบ root 3ส่วน2แล้วก็บวกกับ i 30 คือ1ส่วน2ใช่ไหมลูกเป็นบวกใช่ไหมครับ ค่า sin ลูกอะลูกก็เป็น1ส่วน2ค่า i โอเคนะครับ ลูกได้อะไรออกมานะครับ ตัว 2 ตัวนี้เหมือนที่น้าตัดแต่จริงๆมันสามารถรวมเป็นส่วนเดียวกันได้นะคะ เวลาน้าตัดยาวแบบนี้ตัวนี้เป็น 10น้าจะได้ออกมาเป็นลบ10 root 3นะครับ แล้วก็บวกกับ 10คูณ1เป็น 10i นะครับ ลูกก็จะได้ลบ10 root 3บวกกับ 10i นะครับ ง่ายมากโอเคนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะ มันง่ายในหัวข้อนี้นะครับ ต่อไป หัวข้อนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดจาก2นะครับ มี z1 ตัวนี้เป็น z1 z2 แต่ไม่ได้มีแค่ z1 z2 มันมีอะไร มี z3 ด้วยนะครับ ลูกก็จะได้ออกมาเป็น r1 r2 r3 ไม่มีปัญหานะครับ ที่รักจับคูณกันทั้งหมดเลยนะครับ ลูกก็จะได้ออกมาเป็นถ้าเป็น z1 z2 z3 ลูกก็เป็น r1 r2 r3 cos อะไร cos เซตา1บวกเซตา2บวกเซตา3บวกกับ i sin เซตา1บวกเซตา2บวกกับเซตา3โอเคแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมา ดังนั้นลูกรวมลองดู r1 ที่รักเป็น 2 คูณกับ 3 คูณกับเลข 4 นะครับ แล้วก็ cos เซตา1ลูกคือ 15 บวกกับ 70 บวกกับ 15 บวกกับ i sin เหมือนกันนะครับลูก 15 นะครับ บวกกับ 70 บวกกับ 65 โอเคนะครับ ลูกก็ 2 3 เป็น 6 6 4 24 cos เท่าไหร่ 15 บวก 65 10 ทด 1 เป็น 7 เป็น 8 80 150 ถูกไหมครับ บวกกับ i sin 150 เช่นกัน โอเคนะครับ ได้ออกมาเหมือนกัน เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับ ตัว 150 คือ 30 ที่ตก quadrant ที่ 2 นะครับ ลูกก็แกน x เป็นลบแกน y เป็นบวก ลูกได้ออกมาเป็น 24 cos ลูกเป็นเลข root 3ส่วน2ใช่ไหมครับ 30 ลูกก็ติดลบ root 3ส่วน2บวกกับตัว y ของคุณคือตัว sin ของคุณเป็นบวก คุณก็ i ส่วน 2 หรือ 1 ส่วน 2 แล้วก็ i นั่นเองนะครับ ลูกตัดตัวนี้เป็น 12 นะครับ โอเค คุณคูณเข้าไปคุณจะได้ลบ 12 root 3แล้วก็บวก 12i โอเคนะครับ เนาะ ง่ายมากข้อ 98 โอเคนะครับ ถึงแม้จะเป็น 3 อันคูณกันหรือ 4 อันคูณกันที่รักสามารถรวมได้นะครับ R1 R2 R3 จับคูณกัน ส่วนเซตาจับบวกกันนะคะ เป็นแบบนี้นะ โอเค ผ่านไปนะครับ ต่อไป กรณีที่เป็นแบบนี้ล่ะครับ ส่วนนะครับ เป็นส่วนก็ง่ายเหมือนกันนะครับ cos 130 บวกกับ i sin 130 หารด้วย cos 40 บวกกับ i sin 40 ตัวนี้ก็อยู่ในรูปของอะไรอะ z1 หาร z2 นั่นเอง z1 หาร z2 สูตรว่า r1 หารด้วย r2 ส่วนเซตาทำอะไร เซตา1ลบกับ <coughs> เซตา2ขออภัยครับ แล้วก็บวกกับ i sin นะครับ เซตา1ลบกับเซตา2นั่นเอง โอเคนะ สูตรตัวนี้ก็จำง่ายๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้เห็นแล้ว r1 r2 ที่รักเป็นเลข 1 ถูกไหม ที่รักก็จับเซตานั้นลบกัน ที่รักก็จะได้ออกมาเป็น cos 130ลบ40นะครับ บวกกับ i sin 130 ลบกับนะครับ40 ลูกก็จะได้ออกมาเป็น cos อะไร cos 90 บวกกับ i sin 90 ถูกไหม cos 90 บวก i sin 90ดู 90 ตรงนี้คือ 0 แล้วก็ 1 ถูกไหม แปลว่า e cos ลูกเป็น 0 e sin ลูกเป็น 1 ลูกก็ 1 คูณกับตัว i ลูกก็เท่ากับ i โอเคนะครับ ง่ายมากเนาะ ตัวนี้อยู่ในรูปการหารยังอยู่วนอยู่ในเรื่องนี้ก่อนนะคะ เผื่อเด็กๆไปเจอโจทย์ที่แปลกขึ้นกว่าเดิมแล้วงงๆว่าอ้าวทำไมนะไม่ได้เคยสอนนะคะ เป็นสไตล์แบบนี้แค่มันไม่ได้บอกว่าตัวนี้เป็น z แค่นั้นเองนะครับ ต่อไปข้อ 100 นะครับ ข้อ 100 มี r r1 เป็นเลข 3 ใช่ไหม r1 เท่ากับเลข 3 ส่วน r2 เท่ากับเลข 1 นั่นเอง มันก็เป็น 3 ส่วน 1 นะครับ ลูกก็จะได้ออกมาเป็น 3 ส่วน 1 นะครับ cos อะไร cos 15 เซตา1นะครับ ตัวนี้ลบเซตา2ลบ 45 บวกกับ i sin 15 ลบกับ 45 นะครับ ลูกก็จะได้ 3 cos ลบใช่ไหมครับลูกครับลบ 30 องศา แล้วก็บวกกับ i sin ลบ 30 องศา เหมือนกัน ตัวนี้จะใช้ cos ลบเซตาเท่ากับ cos เซตาลูกเขียนใหม่ว่า 3 แล้วก็ cos 30 องศา ตัวนี้ sin ลบเซตาลบ sin เซตาถูกไหมตามสูตรตรีโกณลบ sin เซตาลูกคือเครื่องหมายลบดึงออกมา แล้วก็ i sin 30 องศา ทีนี้ cos 30 ลูกคือ 3 กับ root 3ส่วน 2 ลบกับตัวนี้คือ1ส่วน2ถูกไหมลูก 1คูณ i ลูกก็เป็น i ส่วน 2 นั่นเอง โอเค คูณเข้าไหม ถ้าคูณเข้าลูกก็จะได้ออกมาเป็น3 root 3ส่วน 2 แล้วก็ลบ 3i ส่วน 2 นะครับ3 root 3ส่วน 2 แล้วก็ลบ 3i ส่วน 2 โอเค เช็คคำตอบด้วยนะครับ เช็คคำตอบกับนาด้วยเนาะยังง่ายอยู่เลยโอเคนะครับ ต่อไป ลองดูกรณีนี้ครับ กรณีนี้เราจะ เป็นการหาของเดอมัวใช่ไหม ทฤษฎีของเดอมัว ดังนั้นรูปเป็นเลขยกกำลังตัวนี้เป็นค่า z z ยกกำลัง 10 ตัวนี้อยู่ในรูปของ z กำลัง 10 ถูกไหมโอเคนะ ดังนั้นตัวนี้ลูกก็ยกกำลังเข้ามา มันมีสูตรว่าอะไรนะทฤษฎีเดอมัว z กำลัง 10 ใช่ไหม เท่ากับ r กำลัง 10 แล้วก็เป็น cos 10 คูณกับเซตา1ใช่ไหมลูก บวกกับ i sin 10 คูณกับเซตา1นั่นเอง หรือเซตานั่นเองเนาะ ถ้ามีเซตาเดียว นะก็ทำเป็นเซตา1ซะงั้น โอเคนะ ก็คือเอาตัวนี้จับคูณกับ มุมนั่นเองนะครับ ส่วน r ก็ยกกำลัง คุณก็จะได้ออกมาเป็น นะครับ ตัวนี้เป็นกำลัง 10 คือ 4กำลัง 10 ตามนี้นะครับ r กำลัง 10 คุณก็จะได้ออกมาเป็น cos 10 คูณกับ 12 องศา บวกกับ i sin 10 คูณกับ 12 องศา เช่นกัน 4กำลัง 10 cos เท่าไหร่ลูก cos 120 บวกกับ i sin 120 120 คือมุม 60 ที่ตก quadrant ที่ 2 คุณเป็น x เป็น ลบแล้ว y คุณเป็นบวกใช่ไหมครับ cos คุณคือ1ส่วน2ใช่ไหมครับ 60 องศา โอเคนะครับ คุณก็จะได้ 4กำลัง 10 cos 1เป็น1ส่วน2เครื่องหมายเป็นลบ i sin คุณคือเครื่องหมายบวกถูกไหมครับ root 3ส่วน2 i โอเคนะ ตัวนี้ที่รักอยากคูณเข้าไปก็ได้นะครับ ที่รักเปลี่ยนเป็นเลข 2 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะจะตัด คุณก็จะได้ออกมาเป็น 2กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 10 ลบ1ส่วน2บวกกับ root 3ส่วน2 i โอเคนะ ทีนี้นะก็ได้ออกมาเป็น 2กำลัง 20 ถูกไหมครับ 2กำลัง 120 ตัวนี้คือลบ1ส่วน2บวก root 3ส่วน 2i นะอยากตัดอะนะแยกได้ไหมนะก็แยกเป็น2คูณ2กำลัง19แล้วนะก็เป็น1ส่วน2บวกกับ root 3ส่วน 2i โอเคนะนะตัดตัวนี้ได้ถูกไหมนะคูณเข้ามานะจะได้2กำลัง19เครื่องหมายลบลบ2กำลัง19ต่อไปเอา2กำลัง19คูณเข้ามาก็จะกลายเป็นบวก2กำลัง19 root 3i นะครับ2กำลัง19คูณกับ root 3i นั่นเองทำแบบนี้ก็ได้นะครับ บางคนก็อยู่ในรูปของ4กำลัง10ก็ได้หรืออยู่ในรูปของที่นาตัดแล้วก็ได้ลบ2กำลัง19บวกกับ2กำลัง19 root 3i โอเคนะครับนี่คือข้อ101นะครับ <coughs> โอเคไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตึ๊บๆใครไม่เข้าใจนะครับก็สามารถถามได้นะครับ ต่อไปทฤษฎีเดอมัวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ไม่ได้บอกออกมาอะไร ไม่ได้บอกออกมาในรูปของเชิงขั้วแบบนี้นะครับลูกก็จะได้ออกมาเป็นลบ1บวกกับ root 3i ตัวนี้ที่รักต้องทำเชิงขั้วก่อนใช่ไหมครับลูกก็คือ r เท่ากับ square root ลบ1กำลัง2บวก root 3กำลัง2ลูกคือเลข root 4เท่ากับ2นะครับต่อไป tan เซตาถูกไหมลูกลูกต้องหาเซตาก่อน tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a คือ root 3ส่วนด้วยลบ1เท่ากับลบ root 3ตัวนี้คุณจะได้ออกมาเป็นแกน x คุณเป็นลบแกน y คุณเป็นบวกคือตก quadrant ที่2โอเคนะ tan เท่าไหร่ได้เลข root 3ใช่ไหมครับคุณต้องตก quadrant ที่2เท่าไหร่ ของ60ที่ตก quadrant ที่2ถูกไหมนะ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน นะทำเลยแล้วกันอันนี้คือ tan ของมุมเท่าไหร่ได้ root 3ก็คือ60ใช่ไหม60ตก quadrant 2คือ120องศา โอเคนะ120องศาดังนั้นนะจะเขียนได้ว่านะครับตัวนี้ก็คือ ทำเป็นเชิงขั้วแล้วนะ r ก็คือ2 2แล้วก็ cos 120บวกกับ i sin 120ทั้งหมดนี้ลูกกำลังอะไรกำลัง5นะครับตัวนี้ ดังนั้นลูกใช้ทฤษฎีเดอมัวหรือเลขยกกำลังเข้ามาลูกก็กำลังเข้ามาเป็น2กำลัง5 cos 5คูณต้องคูณใช่ไหม120องศาบวกกับ i sin 5คูณกับ120องศา โอเค2กำลัง5คูณคือ32คูณได้ cos 5คูณกับ120คูณคือเท่าไหร่ 600 ถูกไหม คุณจะได้ออกมาเป็น 600 องศา บวกกับ i sin 600 องศา โอเคนะครับ ทีนี้ 600 คุณเกินถูกไหม คุณก็ 600 ลบ 360 คุณคือ 0 เลข 4 เลข 2 240 คุณเขียนใหม่ว่า cos 240 บวกกับ i sin 240 ถูกปะ อันเนี้ย 240 คุณคือ quadrant ที่ 3 เครื่องหมายคุณลบกับลบ ถูกไหม ของมุมอะไรอ่ะ ของมุม 60 องศา นะครับ ดังนั้นที่รักก็จะได้ออกมาเป็น 32 cos 60 ใช่ไหมลูก แต่เครื่องหมายต้องเป็นลบอ่ะ คุณคือลบ1ส่วน2แล้วก็เป็นลบอีกทีเนาะ i sin sin ลูกก็เป็นลบ ลบ root 3ส่วน2 i โอเคนะ ตัดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น 16 คูณเข้าจะได้ออกมาเป็นลบ 16 ลบ 16 root 3 i นะครับ เดี๋ยวนะเช็คคำตอบลบ 16 ลบ 16 root 3 i โอเคนะครับ เนาะ ถ้ากรณีที่มันไม่ได้เป็นในรูปเชิงขั้วหรือเป็นเลขตัวเลขปกติในจำนวนเชิงซ้อนปกติลูกก็ต้องแปลงเป็นเชิงขั้วก่อน เชิงขั้วเสร็จลูกก็ใช้ทฤษฎีเดอมัวหรือยกกำลังเข้าไปนะครับ ยกกำลังเสร็จก็หาคำตอบได้เหมือนกันอยู่ในรูปของ a บวก bi เนาะ โจทย์ด้านบนมีโจทย์เดียววันนี้ โอเค ต่อ กรณีนี้นะครับ กรณีที่มันเป็นทั้งหมดกำลัง 20 ก็ยังไม่มีเหมือนกัน ตัวนี้ก็ยังไม่มีของเชิงขั้ว ดังนั้นลูกหา r r เท่ากับ square root square root 2กำลัง2บวก square root 2กำลัง2ลูกคือเลข 2 บวกเลข 2 เท่ากับเลข root 4คือเลข 2 r ลูกคือเลข 2 นะครับ เซตานะครับ tan เซตาลูกเท่ากับ b ส่วน a root 2ส่วน root 2ลูกตัดแล้วเป็นเลขอะไร เลข 1 tan เท่าไหร่ได้เลข 1 ตัวนี้เครื่องหมายบวกกับบวกถูกไหมลูก แปลว่าลูกได้ quadrant ที่ 1 นะครับ ลูกได้เซตาเท่ากับ 45 องศา โอเค เขียนใหม่ตัวนี้นะครับ ได้เท่ากับ r ลูกคือเลข 2 แล้วก็ cos 45 บวกกับ i sin 45 องศา นะครับ ทั้งหมดนี้ลูกยกกำลัง 20 โอเคไหมครับ ทั้งหมดนี้ลูกยกกำลัง 20 ดังนั้นลูกได้ออกมาเป็น 2 กำลัง 20 แล้วก็ cos 20 คูณกับ 45 องศา บวกกับ i sin 20 คูณ 45 องศา โอเคนะครับ ลูกก็เป็น 2 กำลัง 20 เสร็จแล้วตัวนี้ 20 คูณ 45 ลูกเป็น cos เท่าไหร่ cos 900 ถูกปะลูกก็จะได้ออกมาเป็น cos 900 องศาบวกกับ i sin 900 องศาเช่นกันนะครับ เสร็จแล้ว ดังนั้นก็เป็น 2กำลัง 20 900 900 ลูกเกินไป 2 วงกลมได้ก็คือ 720 ลูก 0 ตัวนี้เป็น 8 แล้ว 180 ลูกก็จะได้ออกมาเป็น cos เท่าไหร่ลูก 180 บวกกับ i sin 180 เหมือนกัน มาเช็คดูว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม180 คือลบ1กับ 0 แปลว่า cos ลูกเป็นลบ1อีตัว y ลูกเป็น 0 แล้ว ตัวนี้ลูกเป็นอะไรลบ1ดังนั้นลูกเท่ากับลบ20 no so sorry ลบ2กำลัง 20 นะครับลบ2กำลัง 20 นะ ข้อนี้เสร็จแล้ว ง่ายมากนะครับเนาะถ้าเกินมุมเกินไปก็ลบ360 ออกไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะ ต่อไปถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ104 104 ลูกแยกออกมาเป็นเชิงขั้วออกเป็น 2 ตัวนะครับ แล้วลูกก็ยกกำลังเป็นด้านบนด้านล่างได้เหมือนสมบัติเลขยกกำลังปกตินะครับ อีตัวเชิงขั้วตัวบนเอาตัวบนก่อนนะครับ ตัวที่เป็น root 3บวก i เนี่ย จะได้ออกมาตัว r เท่ากับ square root root 3กำลัง2บวก1กำลัง2เท่ากับ root 4เท่ากับ 2 ใช่ไหมครับ tan เซตาลูกเท่ากับอะไร 1 ส่วน root 3ตัวนี้เป็นอะไร บวกกับบวกนี่คือ quadrant 1ลูกก็กลายเป็น 30 องศานะครับเซตานี้เป็น 30 องศา เขียนตัวบนตัวนี้นะครับ root 3บวก i ลูกเท่ากับ r คือ2 cos นะครับ30 องศาบวกกับ i sin 30 องศา ต่อไป หาตัวที่ 2 ลูกคือ root 3ลบกับ i นะครับ เท่ากับตัว r เท่ากับ square root root 3กำลัง2บวกด้วยลบ1กำลัง2เท่ากับ root 4เท่ากับ 2 เช่นกัน ต่อไป tan เซตาเท่ากับ b ส่วน a คือลบ1ส่วน root 3ตัวนี้ของคุณคือแกน x ของคุณเป็นบวกแกน y ของคุณเป็นลบ คือ quadrant ที่อะไร quadrant ที่ 4 ดังนั้น tan ของมุมเท่าไหร่ได้1ส่วน root 3ก็คือ 30 30 ที่ตก quadrant ที่ 4 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 330 330 นี่คือเซตาอีกตัวหนึ่งโอเคนะครับ ลูกเขียนใหม่นะครับ เขียนว่านะเดี๋ยวนะเขียนดังนั้นดังนั้น root 3ลบ i ลูกคือ r ลูกคือเลข2 cos 330 แล้วก็บวกกับ i sin 330โอเคนะครับ 330 บวกกับ i sin 330 เนาะตัวนี้ผ่านไป เสร็จแล้วมันให้หาอะไรหาส่วนตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะทำตัวนี้ก่อนนะจะหารก่อนนะครับ แล้วค่อยยกกำลัง10เนาะดังนั้นนะก็จะได้บอกว่า2 cos 30 องศาบวกกับ i sin 30 องศา หารด้วย2 cos 330 บวกกับ i sin 330 ทั้งหมดนี้ยกกำลัง10 ถูกไหมนะทำอะไรก่อนนะทำในวงเล็บก่อนนะตัดก่อนนะครับ ตัวนี้หารกันที่รักเอาเซตามาลบกันถูกไหมลูกก็จะได้ออกมาบอกว่า cos 30 ลบกับ 330 นะครับ บวกกับ i sin 30 ลบกับ 330 โอเคนะ ทั้งหมดนี้ลูกต้องยกกำลัง 10 โอเคนะครับ ดังนั้นลูกก็จะได้ออกมาเป็นคอสตัวนี้ลบกันลูกได้ลบ300โอเค บวกกับ i sin ลบ300 นะครับ ฟึบทั้งหมดกำลัง10โอเค ทีนี้ทำไง คูณเข้าไปถูกไหมครับ ยกกำลัง10เข้าไป r ของลูกเป็นเลข1แล้ว ลูกก็ r 1กำลัง10ลูกได้1อยู่แล้ว ลูกก็คูณเข้าไป ดังนั้นลูกก็จะได้ออกมา จะได้ออกมาเป็นทีละขั้นตอนนะ คุณก็จะได้คอส10คูณกับลบ300โอเค บวกกับ i sin 10คูณกับลบ300 องศา โอเคนะครับ คุณจับคูณคุณจะได้คอสเท่าไหร่ลบ 3,000 ถูกไหมลูก องศาบวกกับ i sin ลบ 3,000 องศาเช่นกัน โอเค ทีนี้คอสเหมือนกันคอสลบเซตาเท่ากับคอสเซตาใช่ไหม ดังนั้นนะเขียนใหม่แล้วกัน ลูกก็จะได้ออกมาเป็นคอส 3,000 แล้วก็ตัวไซน์ลบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตานะ ดึงลบมาข้างหน้าเหมือนกัน i sin 3,000 โอเคนะครับ คอสลบเซตาลูกได้คอสเซตาคอส 3,000 ลบใช่ไหมไซน์ลบเซตาเท่ากับลบไซน์เซตานะครับ ทีนี้ 3,000 มันเกินขึ้นไปเท่าไหร่ 3,000 องศานี่เกินขึ้นไป 8 รอบใช่ไหมนะก็เอา 360 คูณกับ 8 นะได้เท่าไหร่นะได้ 2880 นะลบ 2880 นะได้ 0 อ้าว 2880 นะลบ โอเค แล้วตัวนี้นะเหลือ 9 เหลือ 120 ถูกไหมนะเกินมาเขียนใหม่ก็จะเป็นคอส120 ลบกับ i sin 120 120 คือ 60 ที่ตก quadrant ที่ 2 quadrant ที่ 2 คือแกน x เป็นลบแกน y เป็นบวกนะครับ ลูกก็จะได้ cos เท่าไหร่ cos 60 ลูกคือลบ1ส่วน2ตัว y ลูกเป็นบวก ก็ยังเป็นลบอยู่ดี เพราะว่าลบคูณบวกลูกได้อะไร ลูกได้ลบนะครับ ลบ root 3ส่วน 2i เอาใหม่นะ จะได้ออกมาเป็นลบ1ส่วน2ลบ root 3ส่วน 2i โอเคนะครับ เท่านี้ ส่วนเด็กๆไหน คนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการใช้มุมพวก 120 60 พวกนี้ เด็กๆไปทบทวนเรื่องเดิมๆนะครับ เรื่องฟังก์ชันตรีโกณ ตรีโกณก็ได้ เรื่องนี้ของม.4 ก็เป็นเรื่องอัตราส่วนตรีโกณเนาะลูกเนาะ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรจบแล้วนะครับ เด็กๆช่วยดูหลายๆรอบเพราะว่าเดี๋ยวนะสอนไปถึงเรื่องรากที่ n เนาะนะ ก็จะเริ่มเก็บคะแนนอีกทีนะครับ โอเค เหลือข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคือข้อ 105 นะ ก็เก็บให้เป็น homework ไปตอบนะใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เจอกันเท่านี้เนาะ หวังว่าเด็กๆจะมีสุขภาพดีนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ใกล้เราเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ฝากเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ก็พอเท่านี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟัง บ๊ายบายนะครับ